หลายๆท่านนะครับ ถามผมเข้ามานะครับว่ากริชรูปแบบปัตตานีเป็นแบบไหนนะครับ ที่บ้านก็มีบางคนก็บอกว่าเป็นรูปแบบปัตตานี บางคนก็บอกว่าเนี่ยคือกริชปัตตานีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกเล็กๆน้อยๆนะครับ ผม เพื่อนๆครับ กริชเนี่ยมันมีหลายสกุลมากนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ในแหลมมาลายูไม่ใช่แค่เฉพาะปัตตานีอย่างเดียวนะครับเขาใช้ทั่วนะครับผมซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีรูปแบบของตัวเองนะครับ ซึ่ง กริชเนี่ยถ้าในปัตตานีเนี่ยมันมีทั้งกริชที่ใช้ในปัตตานี กับกริชรูปแบบปัตตานี อันนี้มันต่างกันนะครับกริชที่ใช้ในปัตตานีก็คือเอารูปแบบอื่นๆมาใช้ในปัตตานี แต่ถ้าอยากจะดูกริชที่เป็นรูปแบบปัตตานีแท้ก็คือรูปแบบแบบนี้นะครับ นี่คือกริชรูปแบบปัตตานีแท้ต้องเป็นถ้าเป็นภาษามาลายูก็จะเรียกว่ากริชตายงนะฮะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่ากริชหัวนกพังกะนะครับ หัวนกแบบนี้นะครับ สลามสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆใครที่อยากจะดูข้างในของกริชหรือว่าใบกริชเนี่ยวันนี้นะครับผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับวันนี้นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูเล่มแรกเลยนะครับคือเล่มนี้นะครับโอเคนะครับเรามาดูเล่มแรกก่อนเลยนะครับผมก็คือเล่มนี้นะครับคือกริชรูปแบบปัตตานีนะฮะหรือว่ากริชตายงนะครับอันนี้จะเป็นใบตรงนะครับ นี่จะเป็นใบตรงนะครับ นะฮะ นี่คือใบตรงแบบนี้นะฮะกริชเนี่ยมีทั้งใบตรงแล้วก็ใบคดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูใบคดนะว่าใบคดคืออะไรนะครับใบคดคือแบบไหนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมต้องไปเร็วๆนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยนะต่อไปก็คือคด3นะฮะ3คดนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ นะฮะ3คดก็คือแบบนี้นะครับ นี่คือจะเรียกว่า3คดคือกริชเนี่ยแบบคดเนี่ยมีจะเป็นเลขคี่นะครับผมคือ3 5 7 9แล้วก็ขึ้นไปเป็นเลขคี่นะครับผม ก็วันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมโอเคอันนี้คือ3คดนะต่อไปก็คือ5คดนะฮะซึ่ง5คดผมไม่มีเล่มใหญ่นะมีเล่มเล็กนะฮะ5คดก็คือแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือ7คดนะครับ นะ7คด7คดนะฮะลักษณะ ข้างนอกก็แบบประมาณนี้นะครับผมก็เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ7คดนะครับ นะฮะถ้าแบบมาดูตัวจริงมันจะสวยกว่านะเพราะว่ามันมีลายปลามอนะครับผมนะ แต่ปลามอมี ลายเอาง่ายๆคือลายกริชแล้วกันนะฮะลายบนกริชนะครับสวยงามนะฮะโอเค เล่มต่อไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะฮะ เล่มต่อไปก็คือ9คดนะครับผมนะ9คดก็คือประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นคดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคดมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ว่านี่คือ9คดนะต่อไปก็คือ11คดนะฮะ11คด 11 คดนะครับ อันนี้คือ 11 คดจะยาวหน่อยนะครับผม ซึ่ง คนที่เล่นก็จะรู้ดีนะครับผมนะฮะตีนช้างนะครับ ตับอาจอนะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ สลามสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาโชว์สิ่งนี้นะครับคือเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยอยากจะดูข้างในของกริชหรือว่าใบกริชนะครับซึ่งผมยังไม่มีเวลาว่างที่จะทำนะฮะเพราะว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆดูหลายๆเล่มนะฮะแล้วก็อธิบายแบบละเอียดนิดนึงนะซึ่งผมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนั้นออกมานะครับแต่พรุ่งนี้อาจจะลงนะครับผมนะพรุ่งนี้ผมอาจจะลงเพราะว่าผมอาจจะทำวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆชมอันนี้ไปก่อนนะครับ สิ่งนี้นะครับบอกได้เลยว่า สมมุติว่าผมไปถาม100คน นะฮะทั้ง100คนนี้น้อยคนมากที่จะตอบได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับหลายๆคนไม่รู้จักนะฮะซึ่งและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะดังนั้นเพื่อนๆที่คนไหนที่รู้จักหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สามารถตอบได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งอะไรคืออะไรนะฮะเพื่อนๆคนนั้นนะสุดยอดนะฮะบอกตรงนี้เลยว่าสุดยอดครับ ใครที่รู้ก็สามารถตอบได้นะครับบอกได้เลยว่าถ้าคุณตอบได้เนี่ยคุณคือสุดยอดนะครับเพราะผมถามเนี่ยหลายๆคนเนี่ยตอบไม่ได้เลยนะว่ามันคืออะไรนะฮะ นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้นะฮะ ใครที่อยากจะดูกริชหรือว่าดูของโบราณต่างๆก็สามารถจะติดตามได้นะครับเพราะผมก็จะลงของที่ดูหายากนะฮะให้ชมเรื่อยๆนะครับเพราะผมมีอีกหลาย หลายสิ่งนะฮะที่จะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆใครที่ตอบได้ก็ตอบมาเลยนะครับผมจะรออ่านนะฮะแล้วก็จะเฉลยพร้อม กริชนะครับพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมลงฮะ โอเคครับสวัสดีครับ